สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ Your Friend is a Doctor ทาง Dr.V Channel นะครับผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยเพื่อนของท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยกับเพื่อนๆนะในอีกโรคหนึ่งนะนอกจากโควิดแล้วนะครับช่วงนี้โควิดเราก็กลัวไข้หวัดใหญ่เราก็กำลังจะเข้ามานะยิ่งจะทำให้พวกเราเนี่ยวุ่นวายกันไปใหญ่นะตอนนี้ขณะที่โควิด -19 เนี่ยนะระบาดไปทั่วโลกนะครับประเทศเราเนี่ยกำลังระดมฉีดวัคซีนกันทั่วเลยนะครับไข้หวัดใหญ่กำลังจะมาแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นในวันนี้ผมจะมาให้ความรู้เพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องของโรคไข้หวัดใหญ่ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะผมจะต้องบอกถึงความแตกต่างของไข้หวัดใหญ่กับไข้หวัดธรรมดาก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เอาจริงๆเนี่ยหลายคนเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจนะว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยต่างกับไข้หวัดธรรมดาอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อนๆฟังคลิปนี้จะได้รู้หมดเลยนะทั้งไข้หวัดธรรมดาไข้หวัดใหญ่โควิด -19 แล้วก็การฉีดวัคซีนนะว่าเนี่ยรอคิวฉีดวัคซีนอยู่เนี่ยนะเราจะไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ก่อนหรือจะไปฉีดวัคซีนโควิดก่อนฟังคลิปนี้คลิปเดียว รู้เรื่องทั้งหมดนะครับ เอาเรื่องไข้หวัดก่อนดีกว่าไข้หวัดก่อนนะครับสำหรับโรคไข้หวัดเนี่ยนะครับเป็นเชื้อก่อโรคที่แตกต่างเลยนะกับไข้หวัดใหญ่นะครับเพราะว่าเชื้อโรคไข้หวัดเนี่ยจะเกิดจากเชื้อไวรัสนะครับนะที่เขาเรียกว่า common cold นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไวรัสที่ทำให้เกิดไข้หวัดธรรมดาเนี่ยนะครับมีมากกว่า200ชนิดนะโดยส่วนใหญ่เนี่ยที่พบบ่อยๆเลยก็คือตัวไรโนไวรัสนะครับนะไม่เหมือนเลยนะครับกับตัวอินฟลูเอนซ่าซึ่งเป็นไข้หวัดใหญ่นะ บางคนก็สงสัยว่าเวลาที่เราติดเชื้อไข้หวัดไปแล้วนะไข้หวัดเรารู้กันอยู่แล้วนะว่าเป็นเชื้อไวรัสนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราติดเชื้อไวรัสเข้าไปในร่างกายเนี่ยนะร่างกายก็มักจะจดจำไวรัสตัวนั้นได้ถูกไหมนะอย่างที่เราฉีดวัคซีนโควิดกันในปัจจุบันเนี่ยแหละนะ ร่างกายเนี่ยทำให้เหมือนติดเชื้อโควิดนะร่างกายเราก็จะจำเชื้อโควิดได้ถูกไหมไข้หวัดจริงๆก็เป็นอย่างนั้นครับแต่ทำไมเพื่อนๆหลายคนก็สงสัยว่าทำไมไข้หวัดธรรมดาเนี่ยนะครับจึงมีการติดแล้วติดอีกติดแล้วติดอีกได้บางคนเนี่ยปีหนึ่งเป็นทั้งครั้ง2ครั้ง3ครั้งก็มีนะครับบางคนเนี่ยเด็กบางคนที่อ่อนแอเนี่ยเป็นถึง 5-6 ครั้งก็มีต่อปีนะครับเหตุผลที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าไข้หวัดธรรมดาเนี่ยนะครับมีเชื้อก่อโรคที่ทำให้เกิดไข้หวัดเนี่ยอยู่มากถึง200ชนิดนะครับเพราะฉะนั้นเขาวนเวียนติดเรานี่แหละ <coughs> นะบางวันติดตัวนั้นบางวันติดตัวนี้นะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจึงสังเกตได้ว่าติดไข้หวัดกันได้บ่อยๆนั่นเองนะครับ แต่ถ้าติดตัวเดิมแล้วเนี่ยตัวเดิมนะจะไม่สามารถที่จะมาทำให้เราเป็นไข้หวัดได้อีกนะครับนะ ทีนี้อาการของเขาเนี่ยอาการเนี่ยก็มักจะไม่รุนแรงครับส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเป็นก็ 2-3 วันเนี่ยก็อาการก็จะค่อยๆหายไปนะโดยอาการส่วนใหญ่ที่พบก็คืออาการมีไข้ต่ำๆนะแต่มีข้อแม้นะครับถ้าพบในเด็กเนี่ยอาจจะมีไข้สูงได้นะครับ อาการอื่นๆก็คือมีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวปวดศีรษะน้ำมูกไหล นะโดยน้ำมูกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นน้ำมูกใสๆไม่ข้นนะครับถ้ามีน้ำมูกข้นขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยบางทีเราจะไปนึกถึงการติดเชื้อแบคทีเรียเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นหวัดก็มีอาการคัดจมูกมีจมูกบวมนะหายใจไม่สะดวกหายใจฟึดฟัดฟึดฟัดใช่ไหมบางคนมีไอแห้งๆหรือมีไอมีเสมหะเล็กน้อยเสียงแหบนะปวดหูปวดกล้ามเนื้อเล็กน้อยนะครับแล้วบางคนเนี่ยก็จะมีอาการเคืองตาตาแดงและมีขี้ตาได้นะอันนี้ก็คือลักษณะของไข้หวัดนะครับ ทีนี้เขาก็ต่างจากไข้หวัดใหญ่สิเพราะว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยไม่ได้เกิดจากเชื้อพวก common cold นะพวกไรโนไวรัสอะไรอย่างนั้นนะครับแต่ไข้หวัดใหญ่เนี่ยจะเกิดจากการติดเชื้อที่เขาเรียกว่าอินฟลูเอนซ่านะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยที่พบเราก็คือมีสายพันธุ์ A สายพันธุ์ B ใช่ไหมครับโดยอาการนะครับก็จะมีอาการที่แตกต่างจากไข้หวัดธรรมดาก็คือว่าถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยไข้เนี่ยจะสูงนะสูงบางคนสูงถึง38องศา40องศานะครับสูงแบบเพลียเลยนะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นนานนะนานถึง 2-4 วันนะครับบางคนจะมีอาการหนาวสั่นด้วยนะ ไอก็ไอบ่อยกว่าไข้หวัดธรรมดาไอรุนแรงนะมีจามมีเจ็บคอบางคนมีคออักเสบด้วย อาการปวดหัวก็ปวดมากนะแล้วก็ปวดเมื่อยตามตัวนะถ้าใครเคยเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็จะรู้ดีว่าปวดระบมไปทั้งตัวเลยนะครับ ในบางรายเนี่ยก็มีอาการคลื่นไส้นะอาเจียนและท้องร่วงด้วยนะครับ การรักษาเนี่ยนะครับสำหรับไข้หวัดกับไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็แตกต่างกันนะโดยไข้หวัดธรรมดาเนี่ยการรักษาก็อาจจะให้นอนพักผ่อนกินยาตามอาการนอนพักนะอาการก็มักจะค่อยๆดีขึ้นอย่างที่บอกไปการหายก็ใช้เวลานานกว่าถ้าไข้หวัดธรรมดาก็ 2-4 วันอาการก็มักจะดีขึ้นแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยบางคนเนี่ยก็เป็นนานเป็นถึง1สัปดาห์นะครับ ในการเกิดภาวะแทรกซ้อนนี่น่ากลัวเลยนะถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วเกิดภาวะแทรกซ้อนเนี่ยนะครับ อันตรายได้ถึงชีวิตทีเดียวนะครับเพราะว่าไข้หวัดใหญ่เวลาที่เกิดภาวะแทรกซ้อนของเขาเนี่ยเขาจะเกิดอาการเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบนะบางคนมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกหอบเหนื่อยนะบางคนมีเยื่อหุ้มสมองอักเสบพวกนี้ก็จะมีปวดศีรษะมากแล้วบางคนก็ซึมลงนะครับถ้าหลอดลมอักเสบมีก็มีปอดบวมก็มีนะครับบางรายเนี่ยนะพอเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วติดเชื้ออินฟลูเอนซ่าไปเรียบร้อยนะครับก็จะติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำเข้าไปอีกนะครับให้เกิดปอดอักเสบอย่างรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตได้เลยนะครับอาการแย่ลงได้เพราะฉะนั้นเรื่องของไข้หวัดใหญ่เนี่ยน่ากลัวมากทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เพื่อนๆจะต้องรู้ความแตกต่างของไข้หวัดธรรมดาและไข้หวัดใหญ่เอาไว้นะครับ ทีนี้ เราจะมาเทียบไข้หวัดใหญ่กับโควิดบ้างนะ เพราะว่าโควิดเนี่ยอาการจริงๆส่วนหนึ่งก็คล้ายไข้หวัดใหญ่นะครับอาการโควิดก็มีไข้สูงน้ำมูกไหลเจ็บคอไอคล้ายๆกันนะแต่โควิดเนี่ยจะมีอาการเสมหะปนเลือดได้และมีอาการหนึ่งที่โควิดเนี่ยเป็นลักษณะเด่นเลยก็คือว่าจมูกเนี่ยไม่ได้กลิ่นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าใครที่เป็นไข้หวัดแล้วมีจมูกที่ไม่ได้กลิ่นด้วยเพื่อนๆต้องระวังนะอันนั้นนะเป็นลักษณะอาการของโควิดนะครับและโควิด -19 บางคนก็มีอาการหายใจเหนื่อยหอบได้หายใจลำบากปวดเมื่อยตามตัวคล้ายๆไข้หวัดใหญ่ท้องเสียแล้วก็มีถ่ายเป็นเลือดอาการเหล่านี้คล้ายๆกันนะครับ ทีนี้มาดูสถิติของไข้หวัดใหญ่บ้างนะครับ ทั่วโลกนะครับเพื่อนๆครับมีผู้เสียชีวิตนะจากไข้หวัดใหญ่เนี่ย 250,000 คนถึง 500,000 คนนะครับต่อปีนะ โอ้โหเยอะมากเลยนะครับเทียบกับโควิดนี่โอ้โหก็ไม่น้อยทีเดียวนะครับเมื่อเทียบกับการเสียชีวิตจากโควิดนะครับสำหรับในประเทศไทยนะครับเราจะพบคนที่เป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยต่อปีนะครับประมาณ 1,000 ถึง 2,000 คนต่อประชากร 100,000 คนนะครับก็ตัวเลขนี้ไม่น้อยทีเดียวและอัตราการป่วยแล้วตายจากไข้หวัดใหญ่เนี่ยประมาณสัก 0.64% นะครับเพราะฉะนั้นการป่วยตายจากไข้หวัดใหญ่ก็ถือว่าเป็นเยอะนะ พันคนตาย6คนนะพันคนตาย6คนไม่น้อยทีเดียวเพราะฉะนั้นน่ากลัวมากนะครับโดยเฉพาะกลุ่มคนนะเหล่านี้นะครับถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่นี้จะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ง่ายเพราะฉะนั้นกลุ่มคนเหล่านี้ฟังให้ดีนะครับ กลุ่มคนที่1ก็คือผู้สูงอายุครับถ้าท่านเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า65ปีนะครับถ้าท่านติดไข้หวัดใหญ่อันตรายนะครับเพื่อนๆครับ กลุ่มคนที่2คือหญิงตั้งครรภ์นะตั้งแต่4เดือนขึ้นไปนะครับ กลุ่มที่3คือเด็กเล็กนะครับโดยเฉพาะเด็กที่อายุน้อยกว่า2ปีนะครับกลุ่มที่4คือกลุ่มที่มีโรคประจำตัวนะ7กลุ่มโรคนะครับได้แก่โรคปอดโรคหอบหืดหลอดเลือดสมองไตวายมะเร็งเบาหวานและโรคหัวใจนะครับ กลุ่มที่5คือกลุ่มที่มีภาวะภูมิคุ้มกันผิดปกตินะครับเช่นคนที่กินยากดภูมิต่างๆกินเพนิซิลลินกินเมโทเทรกเซตนะหรือในคนไข้ที่เป็นมะเร็งนะที่ภูมิคุ้มกันไม่ดีนะครับหรือคนไข้ที่ติดเชื้อไวรัส HIV นะครับพวกนี้ก็มีปัญหาเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันอยู่เพราะฉะนั้นถ้าติดไข้หวัดใหญ่เข้าไปอันตรายนะครับ กลุ่มที่6ก็คือคนที่อ้วนนะครับโดยคนที่อ้วนเนี่ยก็ น้ำหนักเกิน100กิโลหรือ BMI เกิน35พวกนี้ติดไข้หวัดใหญ่นี่อันตรายมากๆนะครับและกลุ่มที่7ก็คือผู้ที่มีความพิการทางสมองนะครับ กลุ่มนี้ต้องระวังนะเพราะว่าถ้าท่านเป็นไข้หวัดใหญ่ขึ้นมาท่านมีความเสี่ยงที่จะป่วยหนักและพบภาวะแทรกซ้อนได้ง่ายนะครับ ทีนี้การป้องกันไข้หวัดใหญ่นะเราจะทำอย่างไรนะครับนะวิธีก็คือท่านจะต้องรักษาร่างกายให้แข็งแรงนะครับอย่างอยู่สม่ำเสมอเลยต้องกินอาหารให้ถูกสุขลักษณะนะออกกำลังกายให้พอสมควรนะครับโดยเฉพาะการออกกำลังกายแบบ cardio นะสัปดาห์150นาทีต่อสัปดาห์นะครับ อันนี้พบว่าร่างกายเราเนี่ยระบบปอดระบบหัวใจจะแข็งแรงขึ้นมากเพื่อนๆอาจจะออกกำลังกายวันละ30นาที5ครั้งต่อสัปดาห์ก็ได้นะก็จะได้150นาทีต่อสัปดาห์แล้วนะครับ วิธีการป้องกันอื่นๆคล้ายๆโควิดครับล้างมือบ่อยๆนะ ไม่เอามือขยี้ตานะครับไม่ใช้สิ่งของ ส่วนตัวที่ร่วมกับผู้อื่นนะครับในช่วงนี้ถ้าเราใส่หน้ากากอนามัยอยู่อันนั้นเป็นเหตุหนึ่งที่เราจะสามารถที่จะป้องกันไข้หวัดใหญ่ได้นะครับและถ้าเราพบว่า มีคนคนหนึ่งที่เป็นหวัดอยู่นะหรือเป็นไข้หวัดใหญ่หรือดูแล้วไม่ปลอดภัยอ่ะท่านก็อย่าไปคลุกคลีด้วยก็แล้วกันนะไม่รู้จะเป็นไข้หวัดไข้หวัดใหญ่โควิดกันแน่นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือการรับวัคซีนเพื่อจะป้องกันไข้หวัดใหญ่ปีละ1ครั้งนะครับอันนี้ถึงเป็นภาวะที่จำเป็นที่คนควรจะทำนะเพราะว่า ก็เป็นไข้หวัดใหญ่ขึ้นมาทีหนึ่งนะไม่คุ้มนะครับคนที่ฉีดวัคซีนนะประจำปีนะอย่างตัวผมเองเนี่ยผมฉีดทุกปีนะครับปีละครั้งติดต่อกันมาโอ้โหหลายปีละ พบว่าไม่เคยเป็นไข้หวัดใหญ่เลยนะครับไม่เคยเป็นเลยนะแล้วก็มีบางคนมาถามเหมือนกันว่าหมอเวลาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วเนี่ยเราพบว่าเป็นหวัดน้อยลงจริงไหมอันนี้ต้องบอกว่าไม่จริงนะ <laughs> ต้องบอกว่าไม่จริงนะแต่ว่า ก็ไม่ค่อยเป็นหวัดเหมือนกันนะอาจจะเป็นเพราะช่วงนี้เราป้องกันดีด้วยก็แล้วกันนะครับแต่ว่าอันนี้ต้องตอบก่อนนะว่า คนที่ฉีดไข้หวัดใหญ่แล้วไม่ได้ป้องกันการเป็นหวัดนะครับเราจะป้องกันเฉพาะไข้หวัดใหญ่เท่านั้นนะแต่ก็คุ้มค่าที่จะฉีดคล้ายๆโควิดครับเพื่อนๆครับถ้าท่านฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วเนี่ยแม้ท่านจะเป็น ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ขึ้นมาเนี่ยอาการของท่านก็จะไม่รุนแรงนะครับนะ การรักษาไข้หวัดใหญ่นะครับเราก็จะรักษานะตามอาการนะครับบวกกับการให้ยาต้านไวรัสนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่บ้างนะครับ การฉีดวัคซีนเนี่ย ในการป้องกันไข้หวัดใหญ่เนี่ยถึงเป็นการป้องกันที่ได้ประสิทธิภาพและก็ควรจะทำด้วยนะครับโดยเราสามารถที่จะเลือกฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้2ช่วงนะครับช่วงที่1ก็คือช่วงเข้าหน้าฝนนะก็คือช่วงนี้แหละนะที่กำลังจะเข้าช่วงนี้แหละนะอาจจะตั้งแต่ไปปลายเมษาพฤษภามิถุนามาเนี่ยช่วงเนี้ยนะครับนี่คือช่วงที่1ที่เราควรจะได้รับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่และอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงที่กำลังจะเข้าหน้าหนาวนะครับก็คือประมาณไปปลายเดือนตุลาเป็นต้นไปนะครับเพราะว่าอะไรทำไมถึงไม่ให้2ช่วงนี้ เหตุผลก็เพราะว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยมักจะมีการระบาดอยู่2ช่วงนานสำหรับประเทศไทยนะครับ2ช่วงนี้แหละต่อปีนะครับเพราะฉะนั้นก่อนเข้าหน้าฝนทุกคนควรจะฉีดนะก่อนเข้าหน้าฝนเนี่ยอย่างเนี้ยช่วงนี้เป็นช่วงที่พวกเราควรจะไปรับวัคซีนแล้วนะครับแต่ช่วงนี้มันมีปัญหาอยู่ว่าบางคนก็กำลังจะฉีดวัคซีนโควิดบางคนก็ฉีดไปแล้วก้ำๆกึ่งๆจะไปฉีดไหมเดี๋ยวรอฟังต่อว่าเราจะทำยังไงกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ดีนะครับนะ ซึ่งส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นวัคซีนเชื้อตายกันนะครับก็เป็นรูปแบบที่การฉีดเข้ากล้ามเนื้อนะสำหรับคนที่มีอายุ6เดือนขึ้นไปเห็นไหมเราฉีดกันตั้งแต่เด็กนะครับ ทีนี้คำถามก็คือว่าแล้ววัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่3สายพันธุ์กับ4สายพันธุ์เนี่ยนะคืออะไรมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก็ตอบตรงๆเลยอ่ะ3สายพันธุ์ก็คือป้องกัน3สายพันธุ์นะส่วน4สายพันธุ์ก็ป้องกัน4สายพันธุ์นะครับโดย3สายพันธุ์ที่เขาจะป้องกันแน่ๆนะครับก็คือสายพันธุ์ A นะ H1N1 นะครับสายพันธุ์ A H3N2 นะครับและก็สายพันธุ์ B วิกตอเรียหรือ B ยามากาตานะครับแต่ในขณะที่เป็นวัคซีน4สายพันธุ์ก็คือป้องกันหมดนะทั้ง4สายพันธุ์เนี่ยป้องกันไปให้เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นการฉีด3สายพันธุ์กับ4สายพันธุ์เนี่ยการฉีด4สายพันธุ์เนี่ยก็สามารถป้องกันโรคได้ครอบคลุมกว่านะครับนะเท่านั้นเองนะครับแต่ว่า3สายพันธุ์ก็ไม่ใช่ด้อยนะแต่แน่นอน4สายพันธุ์ก็ครอบคลุมมากกว่านะครับนะ ทีนี้บางช่วงเนี่ยในช่วงนี้นะเป็นช่วงที่เรากำลังระดม นะฉีดนะวัคซีนโควิดกันอยู่ถูกไหมครับนะ เราก็จะมีคำถามเกิดขึ้นว่าแล้วเราจะทำอย่างไรดีนะจะฉีดโควิดหรือจะฉีดไข้หวัดใหญ่จะฉีดช่วงไหนดีนะครับตอนนี้นะครับทั้งองค์การอนามัยโลกและกระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทยนะครับยังคงแนะนำนะให้ฉีดวัคซีนทั้งไข้หวัดใหญ่และโควิดควบคู่กันไปโดย เพื่อนๆบอกง่ายๆอย่างนี้นะครับ ข้อที่1ก็คือคนที่ยังไม่ได้รับการจัดสรรวัคซีนโควิด -19 นะครับคนที่ยังไม่ได้รับจัดสรรนะโดยเฉพาะใน7กลุ่มเสี่ยงนะครับให้ท่านฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ไปก่อนได้เลยนะครับนะและเราจะรับวัคซีนโควิด -19 ได้หลังจากฉีดไข้หวัดใหญ่ไปแล้ว2สัปดาห์นะครับอันนี้คือกลุ่มที่1นะถ้าท่านยังไม่ได้รับจัดสรรนะครับไม่รู้วันเอาง่ายๆว่าไม่รู้วันนั่นแหละว่าจะได้ฉีดวันไหนให้ท่านไปฉีดเลยนะครับสำหรับไข้หวัดใหญ่นะครับแล้วหลังจากนั้น2สัปดาห์ท่านสามารถที่จะรับวัคซีนโควิด -19 ได้เลยนะครับ กลุ่มที่2นะครับก็คือคนที่ฉีดวัคซีนแล้วหรือรู้วันนัดแล้วนะครับคนที่ฉีดวัคซีนแล้วหรือรู้วันนัดแล้วอันนี้ผมต้องแบ่งย่อยให้นิดหนึ่งนะ ถ้าเป็นคนที่ฉีดตัวซิโนแวคนะหรือในอนาคตที่จะมีซิโนฟาร์มนะถ้าท่านฉีดไปแล้วนะครับหรือรู้วันนัดแล้วว่าใกล้ๆนี้ท่านยังไม่ต้องฉีดไข้หวัดใหญ่ให้ท่านไปฉีดให้ครบก่อนเพราะว่า2เข็มเนี่ยมันจะห่างกันประมาณ 3-4 สัปดาห์นะครับถ้าท่านฉีดเข็มที่1ไปก่อนมันยังไม่ต้องไปคิดว่าจะฉีดไข้หวัดใหญ่ไม่เป็นไรรอไปก่อนให้ท่านฉีดให้ครบก่อนนะเข็มที่2นะครับพอฉีดไข้ครบแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นซิโนแวคหรือซิโนฟาร์มก็ตามพอครบแล้วนะ2สัปดาห์ต่อมาท่านสามารถจะไปรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้นะครับ แต่นะในคนที่ฉีดแอสตราเซเนกาอันนี้ต่างกันนะครับ ในคนที่ฉีดแอสตราเซเนกาเนี่ยสมมุติว่าท่านได้นัดวันแล้วและท่านได้ฉีดไปแล้ว1เข็มนะครับนะ ช่วงระหว่างรอเข็ม1ของแอสตราเซเนกาเข็ม2ของแอสตราเซเนกาเนี่ยนะครับ นะมันจะห่างกันเนี่ยประมาณ3เดือนใช่ไหม12 สัปดาห์หรือในประเทศไทยบางช่วงเนี่ยกำลังจะยืดไป16 สัปดาห์เพราะฉะนั้นในช่วงตรงกลางเนี่ยนะครับท่านสามารถที่จะไปรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้นะครับโดยให้การฉีดวัคซีนของไข้หวัดใหญ่เนี่ยห่างจากวัคซีนแอสตราเซเนกานะ อย่างน้อยเข็มแรกนะครับอย่างน้อย2สัปดาห์นะครับนะ อันนี้ก็คือถ้าท่านได้รับแอสตราเซเนกานะครับเข็มที่1สรุปเข็มที่1ฉีดไปนะ1ฉีดไปแล้ววันที่1วันที่14 15ท่านสามารถที่จะไปรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้และหลังจากนั้นท่านถึงจะไปรับตัวแอสตราเซเนกาเป็นเข็มที่2นะครับให้ทำอย่างนี้นะครับ ในกรณีที่3ถ้าท่านฉีดซีโนแวคหรือแอสตราเซเนกาหรือแอนซิโนฟาร์มไปแล้วครบแล้วสบายใจได้ นะครับถ้าครบแล้วเนี่ยทิ้งช่วงห่างประมาณสัก2สัปดาห์นะท่านก็สามารถที่จะไปฉีดตัววัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้เลยนะครับนะ การฉีดวัคซีนนะครับที่ห่างกันอย่างนี้นะครับของไข้หวัดใหญ่และโควิด-19 เนี่ยนะครับจะช่วยลดความสับสนนะในการตรวจและการวินิจฉัยการรักษาระหว่าง2โรคนี้ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยไปฉีดช่วงเวลาใกล้ๆกันมากกว่า2สัปดาห์เนี่ยใกล้กันน้อยกว่า2สัปดาห์ถ้าพูดว่าน้อยกว่านะช่วงนี้บางทีเดี๋ยวเกิดผลข้างเคียงของวัคซีนหรือมีการป่วยติดโรคอะไรต่างๆเนี่ยเราจะดูไม่ออกนะว่าเป็นผลจากวัคซีนตัวไหนเพราะฉะนั้นเอาเป็นอย่างนี้นะอย่างน้อยห่างกันสัก2สัปดาห์นะครับ มี mark อันนึงที่สำคัญมากเลยนะครับการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ในผู้สูงอายุนะเราสามารถจะพบว่าลดอัตราการเสียชีวิตของผู้สูงอายุได้มากเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากๆนะสำหรับผู้สูงอายุขอสนับสนุนให้ท่านไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับโดยเร็วเท่าที่สุดเท่าที่ท่านจะทำได้นะครับ คนที่เป็นหวัดอยู่สามารถจะฉีดวัคซีนได้ไหมนะครับนะคนที่เป็นหวัดอยู่สามารถฉีดวัคซีนได้ไหมคำตอบคือเป็นอย่างนี้ครับถ้าท่านเป็นหวัดธรรมดาโดยที่ท่านไม่มีไข้นะต้องไม่มีไข้นะครับท่านสามารถที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนได้นะแต่ถ้าหากว่าท่านเนี่ยมีไข้สูงนะครับควรจะเลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปก่อนนะถ้าไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนอะไรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านจะต้องปรึกษาแพทย์นะของเจ้าตัวที่รักษาท่านก่อนถ้าเจ้าของไข้ก่อนนะครับแล้วก็แพทย์ที่จะฉีดวัคซีนให้ท่านด้วยนะครับ การฉีดวัคซีนนี่นะครับอาจจะมีผลข้างเคียงได้เหมือนกันนะวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะก็คล้ายๆวัคซีนโควิดที่เรากำลังฉีดอยู่ตัวแน่ตอนนี้แหละนะก็อาจจะมีอาการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวมีไข้นะครับโดยระดับความรุนแรงก็อาจจะแตกต่างกันในแต่ละคนนะแต่ถ้าหาก ท่านพบว่ามีอาการข้างเคียงของวัคซีนนะครับก็ต้องบอกคุณหมอเช่นเดียวกันนะช่วงนี้คนที่เป็นโควิดเนี่ยนะก็ต้อง รีบบอกคุณหมอนะหลังจากฉีดวัคซีนแล้วพบภาวะที่ผิดปกติอะไรก็ตามนะครับนะ ใครสามารถจะไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ฟรีบ้างนะใครที่ไปฉีดได้ฟรีผมบอกอย่างนี้นะครับ กลุ่มคนประชาชนที่มีสิทธิ์นะไปรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีนะโดยไปรับสถานบริการของรัฐนะที่ท่านขึ้นทะเบียนไว้นะครับก็คือ 1. ผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า 65 ปีขึ้นไปนะครับท่านไปรับฟรีได้นะครับกลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มหญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์มากกว่า 4 สัปดาห์นะครับท่านสามารถที่จะไปรับฟรีได้นะครับ กลุ่มที่ 3 คือกลุ่มเด็กนะที่มีอายุตั้งแต่ 6 เดือนถึง 2 ปีนะครับไปรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ฟรีนะครับข้อที่ 4 ก็คือผู้ที่มีโรคเรื้อรัง 7 กลุ่มโรคนะครับ 5 ก็คือผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับท่านสามารถที่จะไปรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ฟรีนะครับ ข้อที่ 6 คือกลุ่มคนที่เป็นทาลัสซีเมียนะครับทาลัสซีเมียคือกลุ่มโรคเลือดนะที่มีมาแต่กำเนิดนะเป็นโรคซีดชนิดหนึ่งนะครับนะและผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องรวมถึงกลุ่มคนไข้ที่เป็น HIV ด้วยนะท่านสามารถที่จะไปรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ฟรีนะครับ และกลุ่มคนที่7นะก็คือกลุ่มคนที่อ้วนนะครับมี BMI มากกว่า 35 ขึ้นไปนะหรือมีน้ำหนักมากกว่า 100 กิโลกรัมนะท่านสามารถไปฉีดฟรีได้เลยตั้งแต่วันนี้นะครับผมย้ำนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนะสามารถติดต่อได้ที่สถานพยาบาลของรัฐนะที่ท่านเนี่ยมีชื่ออยู่นะครับท่านสามารถจะไปรับบริการได้เลยนะครับ ช่วงนี้กำลังเข้าสู่หน้าฝนนะสนับสนุนให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปฉีดรีบฉีดซะนะครับไม่ละเลยนะครับไข้หวัดใหญ่นี้นะครับและระหว่างคนที่กำลังรอนะว่าจะฉีดวัคซีนโควิด -19 อยู่ ไปรับฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ก่อนนะท่านไม่ต้องไปรอนะครับเพราะอย่างที่บอกตัวเลขที่ผมบอกไปเนี่ยนะมันจะมีช่วงเวลาที่ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่กับโควิดได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมสนับสนุนให้ทุกท่านรีบไปฉีดวัคซีนสำหรับตัวผมเองนะคุณพ่อคุณแม่ภรรยาและลูกฉีดครบหมดแล้วนะสำหรับไข้หวัดใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราอย่ารอนะครับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ก็เป็นวัคซีนที่ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับแล้วก็การถ้าบอกว่าถ้ามีวัคซีนอะไรที่คุ้มค่ามากที่สุดที่จะไปฉีดอันหนึ่งก็คือวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับเพราะว่าเขาป้องกันอัตราการเสียชีวิตอัตราการป่วยหนักได้มากจริงๆนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆครับอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ